ค่ะเจอแล้วเหรอคะ ที่ไหนอะ ที่ที่ท่าเดิมท่าเดิมเนี่ยนะคะ แล้วคุณแม่ถามหน่อยว่าเจอตัวหรือยัง อ๋อยัง แล้วทำไมกกติกซึ่งเป็นผู้จัดการเนี่ยไม่ไม่ ติดต่อคุณแม่เลยอะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นคุณแม่ถามจริงๆทำไมกติกผู้จัดการเนี่ยตอบอะไรไม่ตอบอะไรคุณแม่ไม่ติดต่ออะไรเลยคุณแม่รู้จักคนอื่นทั้งนั้นเลย ที่ไหน
แม่แตงโมเผยผู้จัดการก็ไปด้วยกันแต่ติดต่อไม่ได้เพื่อนโร่โทรให้แม่ไปหา วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลาประมาณ สี่ทุ่มสี่สิบ นาทีผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าแตงโมนิดาดารานักแสดงชื่อดังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ดท่าเรือพิบูลสงครามโดยมีเจ้าหน้าที่หลายชีวิตรวมถึงนักประดาน้ำร่วมกันลงพื้นที่ค้นหาร่างของนักแสดงความคืบหน้าล่าสุดหลังจากเกิดเหตุการณ์เกือบ หก ชั่วโมงเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำ สี่ ทีมรวม สามสิบ ชีวิตได้ร่วมกันลงน้ำค้นหาต่อไปต่อมานางพนิดามารดาของแตงโมได้เดินทางมายังท่าน้ำที่เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาด้วยอาการเคร่งเครียดและเป็นกังวลตลอดเวลานางพนิดากล่าวว่าหลังเกิดเหตุคุณแม่ได้ติดต่อผู้จัดการแต่ไม่ติดแปลกมากที่ผู้จัดการไปด้วยกันแต่ไม่ติดต่อคุณแม่เลยจนถึงตอนนี้ได้ข่าวว่าเรือที่นั่งมาก็หนีไปแล้วตามตัวไม่ได้ทั้งเจ้าของเรือด้วยเพื่อนที่ใกล้ชิดโมไม่มีใครบอกเลยแม่สันนิษฐานไม่ถูกว่าตกน้ำพัดตกหรืออะไรเพราะทุกคนยังอยู่ดีทำไมแตงโมถึงตกผู้สื่อข่าวรายงานว่าต่อมามีโทรศัพท์โทรเข้ามาหามารดาของแตงโมโดยทราบว่าเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของแตงโมนางพนิดากล่าวกับปลายสายว่าทำไมไม่ติดต่อคุณแม่คุณแม่รู้จักคนอื่นทั้งนั้นเลยอยู่ที่ไหนกันคะอีกไกลไหมคะแม่จะเดินไปได้ไหมทำไมต้องไปไกลขนาดนั้นเพื่ออะไรต้องการให้คุณแม่ไปทำไมกติกผู้จัดการแตงโมอยู่ด้วยไหมจากนั้นมารดาของแตงโมได้เปิดเผยหลังคุยโทรศัพท์เสร็จแล้วว่ายังไม่เจอแตงโมแต่เพื่อนบอกให้ไปรอเพื่อที่คุณแม่จะได้เจอก่อนส่วนผู้จัดการได้ไปแจ้งความแล้วว่าเหตุเกิดเพราะอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
ค่ะเจอแล้วเหรอคะ ที่ไหนอะ ที่ที่ท่าเดิมท่าเดิมเนี่ยนะคะ แล้วคุณแม่ถามหน่อยว่าเจอตัวหรือยัง อ๋อยัง แล้วทำไมกกติกซึ่งเป็นผู้จัดการเนี่ยไม่ไม่ ติดต่อคุณแม่เลยอะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นคุณแม่ถามจริงๆทำไมกติกผู้จัดการเนี่ยตอบอะไรไม่ตอบอะไรคุณแม่ไม่ติดต่ออะไรเลยคุณแม่รู้จักคนอื่นทั้งนั้นเลยที่ไหนคะอีกไกลไหมคะ มันไปด้วยวิธีไหนล่ะคุณแม่ จะเดินไปได้ไหม ทำไมต้องไปไกลๆขนาดนั้นเพื่ออะไรคะคุณแม่ว่ามันปิดไม่ได้หรอกนะ มันปิดข่าวไม่ได้แต่ต้องการให้คุณแม่ไปตรงนั้นคุณแม่จะได้เจอน้องก่อนคนอื่น ใช่ไหมคะ แล้วกระติกนั่นอยู่ตรงนี้ไหมด้วยไหมคะกระติกกระติกอยู่ด้วยไหม เหตุเกิดเพราะอะไร แสดงว่าเป็นเหตุอะสิ ถูกไหมคะรถสีขาวเหรอคะค่ะค่ะ
แม่ได้คุยกับติกเราดีขึ้นไหมคะ
ไม่ใช่ติดติดติดไปแจ้งความ
อ๋อค่ะแม่ได้เจอนะมีความหวังนะแม่เนาะดีขึ้นขอให้เจอนะแม่ขอบคุณนะคะ